โอ้โห ช้างก็เฮด้วยนะ รางวัลสุดยอดระดับเอเชียนะในการจัดแสดงแสงเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช Pinnacle Award Asia Best Night Time Program Event
ความภาคภูมิใจนี้ค่ะ
อย่าลืมฮะเวลาดีหนึ่งทุ่มอีกสามคืนนะย้ำอีกสามคืนเราเล่นมาสี่คืนแล้ว
หลังนะคะยังมีผู้ชมที่ต้องยืนชมจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
และยังไม่ไปไหนนะนักแสดงโดยเฉพาะน้องช้างน้องม้าของเรายังอยู่ถ่ายภาพกับทุกท่าน
ใช่แล้วค่ะ
ทุกค่ำคืนนะหลายท่านก็จะร่วมบันทึกภาพด้านหน้าแห่งนี้เราให้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนที่นั่งช้างนะคะ
ดลบันดาลประทานพร คุ้มครอง ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ให้เกิดความรักสามัคคี เกิดความสุขสวัสดี ประกอบพิธานำพาแล้วไซ มี
เจ็ดคืนเต็มอิ่มด้วยกันส่วนจังหวัดพิษณุโลก
ทักนิภาวันกาญจนพิทักษ์นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ผ่านไลฟ์สดของเราด้วยนะคะ ที่รับชมกันอยู่กดหัวใจมารัวๆแบบนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะและคืนนี้
นำทัพเดินทางออกพระพุทธชินราช
จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ราตรีสวัสดิ์และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยปลอดภัยครับ พบกันในวัน
ไทยต้องชวนมาพระราชวังจันทร์ค่ะ
ใช่ครับ นุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยไปวังจันทร์นะครับ เราคงลาทุกท่านไปกับบรรยากาศนะครับกับบรรดานักแสดงนะครับ ลานด้านหน้าแสดงการแสดงแสงเสียงเนาะนะฮะเป็นบรรยากาศที่เราเปิดโอกาสให้กับทุกท่านด้วย วันนี้กับผมสุรศักดิ์ผิวพันธ์จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก
ครับกับผมเสือโรจน์สุภเวชเวหน
นะคะ
หลายอ่าหลายตลาดมากๆเลยนะครับมีแล้ว
หนุ่มที่ขนตางอนนะ
หนุกแต่กูเชียร์จะตายอยู่เนี่ย
ใช่
ใช่ไหมใช่ไอ้น้องต่อไหมยืนน่ะ
ตลอดจนบรรดานักแสดงไม่ว่าจะจากเรือนนเรศจากเจษฎาฟาร์มนะจากกองทัพ
เหรอ